สวัสดีจ้า กินข้าวเด้อจ้า จ้า กินข้าวนำกัน แซ่บๆ ตำแตงจ้า ตำบักแตง แต่ว่าบ่มีบักเขือเทศก็แซ่บคือเก่า นี่จ้า ตำบักแตงแซ่บๆเลย ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำพริกกะปิจ้า ข้นๆ ตำเองแซ่บเอง นี่จ้า น้ำพริกกะปิ เผ็ดเปรี้ยว แซ่บๆ คู่กับปลาทอด นี่จ้า อันนี้คือปลาสลาทอด ปลาสลาทอดขมิ้นจ้า นี่นะจ้า ทอดแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง แซ่บๆ นี่บังแนวนี้แล้วก็ทาเกลือขมิ้นค่ะ นี่แหละแซ่บๆลงไป น้ำพริกกะปิปลาทอดก็กินกับผักกระถินอ่อนๆ หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าเก็บตู้เย็นไว้ เดี๋ยวมันสิเหี่ยว เพราะมันร้อนแรงค่ะ แซ่บๆเลยกระถินอ่อน กินคู่กับน้ำพริก เนี่ย เข้ากันดีปานหยังปลาทอดน้ำพริก กระถินอ่อนๆ แล้วก็ไส้กรอกของเด็กน้อยจ้า นั่นจ้า ปลาสลาทอด ผักกระถินหัก เป็นบ้องเป็นบ้อง ราดน้ำพริก แซ่บๆ นัวๆ กินนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า นี่แหละเมนูของเรา ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ